เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวชื่นกมลโคนชัยภูมิ ตำแหน่งครู โรงเรียนหนองหญ้าปล้องโนนคูนวิทยา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต1สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จุดประสงค์ของนวัตกรรม ข้อ 1 เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา ข้อ 2 เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน Facebook และข้อ 3 นะคะ เพื่อให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์และ On Demand นะคะ ซึ่งในการสอนออนไลน์เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์แบบ Google Site Facebook YouTube หรือแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ แต่ที่ดิฉันเลือกสอนใน Facebook เนื่องจากว่านักเรียนกว่า 100% ได้มีการเล่น Facebook เกือบทุกคนนะคะ จะทำให้ตามนักเรียนเนี่ยมาเรียนได้ง่ายและทั่วถึงค่ะ ดิฉันได้จัดทำการสอนออนไลน์ โดยการไลฟ์สดผ่านกลุ่มใน Facebook นะคะ พร้อมทั้งให้นักเรียนเนี่ยได้เช็คชื่อที่เข้าร่วมรับชมทางไลฟ์และอีก 2 ช่องทางก็คือการสอนผ่าน Google Meet และแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ดิฉันก็จะอธิบายวิธีการใช้งานผ่านในไลฟ์สดเรื่องการใช้โปรแกรมต่างๆ ซึ่งการสอนผ่าน Zoom เนี่ยจะทำให้สะดวกกับนักเรียนที่ไม่ได้เล่น Facebook อีกด้วยค่ะ ดังนั้นดิฉันจะปรับเปลี่ยนการสอนตามสถานการณ์ของนักเรียน และตามความสะดวกสบายของนักเรียนเป็นหลักค่ะ หลังจากที่ได้มีการสอนออนไลน์เกี่ยวกับเนื้อหาของวิชาภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ดิฉันก็ยังพานักเรียนเล่นเกมออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนไม่เครียดในการเรียนจนเกินไปค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเกมที่ไว้ใช้เล่นกับนักเรียนนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ไม่สามารถเรียนออนไลน์พร้อมเพื่อนหรือไม่สะดวกนะคะ ดิฉันก็จะมีคลิปการสอนให้นักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ ในส่วนของการวัดและการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันจะใช้การวัดผลผ่าน Google Form นักเรียนจะสามารถทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form ได้ทุกคนค่ะ และหลังจากที่นักเรียนได้ทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form แล้วนะคะ นักเรียนก็จะรู้คะแนนหลังทำแบบทดสอบได้ทันทีค่ะ ส่วนการส่งงานนะคะ ดิฉันก็จะให้นักเรียนเนี่ยส่งงานผ่านแชททาง Facebook ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนกันนะคะ
เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ Today we're gonna talk about subject S C I E N C E นะคะ science แปลว่าวิทยาศาสตร์นะคะ P E ตัว P จะมาจากคำว่า physical นะคะ และตัว E ก็คือ education นะคะ physical education ก็แปลว่าวิชาพละศึกษานั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Today I'm gonna talk about praise ก็คือคำชมเชยนะคะ ได้ยินบ่อยมากๆเลยก็คือ very good very good นะคะ ก็คือแบบอุ๊ยเยี่ยมมากๆเลย ดีมากๆเลยนะคะ very good นะคะ เราจะไม่ออกเสียงว่า very good นะคะ very good very good คำเดียวก็จะแปลว่าดี แต่ถ้า very very good ก็จะแบบดีมากๆเลยนะคำต่อไปนะคะก็คือ good job good job นะคะ ก็คือทำได้ดีมากนะคะ
มื้อเช้าภาษาอังกฤษคือ breakfast มื้อกลางวันก็คือ lunch และมื้อเย็นก็คือ dinner ซึ่งการที่จะใช้ have จะใช้กับมื้ออาหารเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น I have breakfast, I have lunch, and I have dinner. Embarrass, embarrass, shy.
สวัสดีค่ะทุกคน About fruit and vegetable. นักเรียนค่ะนักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ peach peach มันคือลูกท้อ
จากที่จะต้องพูดว่า this is my cat เนี่ย ก็จะเป็น that cat is mine มันก็จะเหมือนสลับกันนะคะนักเรียน เพียงแต่ว่า possessive pronoun เนี่ย มันจะไม่ต้องมีคำนามเนี่ยมาตามหลัง สังเกตได้จากช่องที่ 2 นะคะ แต่ช่องแรกเนี่ย possessive adjective เนี่ยต้องมีคำนามมาตามหลังนะคะ
Is อุ้มบุญกัญญาประสิทธิ์ I am 13 years old. I am study in grade 8 at หนองยะป้องนนคุณวิทยา
Cecilia. I am 13 years old. I am study in grade 8 at หนองหญ้าปล้องโนนคูณวิทยา
Good morning, teacher and friend. May I introduce myself? My name is Taksaya Dujanutat. I am 12 years old. I am studying in grade 6 at หนองยะปองโนนคูณวิทยา School. Thank you.
Good evening, my name is Salinthorn. I am 50 years old. I am studying in grade 9 at หนองยะป้องนนคุณวิทยา School.
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังการนำเสนอผลงานนวัตกรรมการสอนในช่วงโควิด-19 ขอบคุณค่ะ